เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล
เอว เอาไหมเอวไหลหัวปก หัวไหลเอวปกเอวไหลหัวตก วชิราวุธมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมาร้องช่วยคุณหน่อยข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสืออย่าลืมว่าลูกเสือเราอยู่กันโดยระบบหมู่นะครับ ลูกเสืออยู่โดยระบบหมู่นายหมู่ต้องเป็นผู้สื่อสารกับผู้กำกับ ว่าผู้กำกับให้ทำอะไรรองนายหมู่ถ้านายหมู่ไปก็ต้องกำกับเพื่อนแทนนายหมู่ เพราะฉะนั้นระบบหมู่มีความสำคัญมากในลูกเสือทำงานอะไรทุกอย่าง นะและในระบบหมู่นั้นจะต้องแฝงด้วยคำว่า สามัคคี สามัคคีจะทำให้เกิดอะไรขึ้นอาจารย์เพชรมาตีกลองเราสามัคคีร่วมใจ คงไว้คุณธรรมกันนะไม่ถูกความรักกระจาย มาช่วยกันนะสบายนั่นแหละคืองานเธอจะสำเร็จเพราะเพลงเพลงนี้แต่ละหมู่จะมีหรือไม่ ถ้าแต่ละหมู่มีงานเชื่อว่าสำเร็จ นะครับงานเชื่อว่าสำเร็จกระบะบ้านมาไว ลมเพลลมพัดอะไรอะลมเพลลมพัดอะไรครูจะบอกให้ ครูจะบอกให้ ให้แต่ละหมู่แยกกันเป็นวงกล ให้รวดเร็วที่สุดค่ำคืนนี้มีพระจันทร์สว่างแสงดาวดาจากฟ้าฟ้าราตรี เข้าค่ายลูกเสือรุ่นนี้สุขเกษมเปรมปรีสุขเกษมไม่เบิกบาน นนพี่มีน้อง มาเรามาร้องเพลงกันมาเรามาร้องเพลงกัน จะทำทุกอย่างถ้าจะทำทั้งสองอย่างฟังดีๆนะพวกเราต้องแบ่งหน้าที่กันว่าใครจะทำดอกไม้หรือใครจะทำธุง เข้าใจไหมครับใครจะทำดอกไม้และทำธุง ไม้มอน ไม้มอนที่หมู่ไหนเอามาแล้วตัวแทนไปหาไม้มอนของหมู่ตัวเองมาครับ อย่าลืมนะครับแต่ละหมู่ วางแผนกันให้ดีๆช่วยกันนะครับครูเชื่อว่าพวกเราทำได้ นะเพราะมันไม่มีเรื่องยาก นะครับ อากาศเราก็ดีนะครับเย็นไม่ร้อนอยู่ใต้ถุนอาคารนะครับ ใครใช้สีไหนน้อยสามารถแบ่งให้กลุ่มอื่นได้นะครับเปลี่ยนกันได้จะออกลวดออกลายโทรศัพท์มีไหมพวกเรามีโทรศัพท์ไหมล่ะ ถ้ามีโทรศัพท์ดูใน YouTube ก็ได้ดูใน YouTube พวกเธอก็ได้ทำตาม YouTube ก็ได้นะครับ เปิดได้เดี๋ยวจะเปิดอยู่จะดูได้ก็กลุ่มใกล้ๆไง นะ
เป็นคนธรรมดามองคนบนฟ้าอยู่แสนไกลก็รู้ดีในวันนี้ว่าเธอน่ะควงแขนใคร อยากได้ตัวเธอมาไว้และฉันต้องใช้แผนได้และเธอได้ก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและแถมใจครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอช่างงดงามทุกคราที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจำถ้าเธอได้ก็ไปมองมาถอยตัวจากคงหมดกาลนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาลาวาชมเอ่ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลมรักใครผูกพันหัวใจ ไม่ให้ล้างลาน้ำคำลือเรื่องทั่วเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวซาบซึ้งถึงวิญญาณ ลำพึงพลอยพาข้าหนึ่งถึงอาจิน พี เอ็ม ซี นางฟ้าองค์ใดก็ได้จำแรงลงมาและเห็นเธอแล้วทำไมดูเหมือนว่าต้องมนตราพี่อยากจะเคียงคุณและปกป้องกัลยาอยากจะเป็นสถานะก็ให้มาเป็นภรรยาหรือว่าชาติปางก่อนธนพรของใครกระชีเบโจได้ได้เป็นคาถาขอใจขอบทจงรับรักฉันคนที่ปูจานเราไม่และเธอจะหันมองว่าเธอจะคู่คอใครมองไปที่มองใครก็อยากให้เธอได้ตรองใจเธอจะเป็นแฟนฉันรับตัวแต่ไปเป็นน้องในให้เธอไปจะทั้งใจแต่พอว่าไข่อีกสองใบอุทาหรณ์ยังซ้อนใจก็อยากได้เธอนะก่อนใครก่อนใจของฉันนั้นมันละลายชมเอ่ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลมรักใครผูกพันหัวใจ ไม่ให้ล้างลาน้ำคำลือเรื่องทั่วเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวซาบซึ้งถึงวิญญาณลำพึงพลอยพาข้าหนึ่งถึงอาจีนชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม ชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม ชมเอ้ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลมรักใครผูกพันหัวใจ ไม่ให้ล้างลาน้ำคำลือเรื่องทั่วเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวซาบซึ้งถึงวิญญาณลำพึงพลอยพาข้าหนึ่งถึงอาจีน เป็นคนธรรมดามองคนบนฟ้าอยู่แสนไกลก็รู้ดีในวันนี้ว่าเธอน่ะควงแขนใครอยากได้ตัวเธอมาไว้และฉันต้องใช้แผนใด และเธอได้ก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและแถมใจครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอช่างงดงามทุกคราที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจำถ้าเธอได้ก็ไปมองมาถอยตัวจากคงหมดกาลนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาลาวาชมเอ่ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครพี่ลมรักใครผูกพันหัวใจ ไม่ให้ล้างลาน้ำคำลือเรื่องทั่วเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวสาบซึ้งถึงวิญญาณลำพึงพลอยพาข้าหนึ่งถึงอาจิน พี เอ็ม ซี นางฟ้าองค์ใดก็ได้จำแรงลงมาและเห็นเธอแล้วทำไมดูเหมือนว่าต้องมนตราพี่อยากจะเคียงคุณและปกป้องกัลยาอยากจะเป็นสถานะก็ให้มาเป็นภรรยาหรือว่าชาติปางก่อนธนพรของใครกระชีเบโจได้ได้เป็นคาถาขอใจของบทจงรับรักฉันคนที่ปูจานเราไม่และเธอจึงหันมองว่าเธอจะคู่คอใครมองไปที่มองเธอก็อยากให้ฉันได้ตรองใจเธอจะเป็นแฟนฉันรับตัวจะไปเป็นน้องในให้เธอไปจะทั้งใจแต่พอว่าไข่อีกสองใบอุทาหรณ์ยังซ้อนใจก็อยากได้เธอนะก่อนใครก่อนใจของฉันนั้นมันละลายชมเอ่ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลมรักใครผูกพันหัวใจ ไม่ให้ล้างลาน้ำคำลือเรื่องทั่วเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวสาบซึ้งถึงวิญญาณลำพึงพลอยพาก็หนึ่งถึงอาจี
เอาดีๆดีๆไปข้างหน้าก่อนเนี่ย เดินมาแน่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  แน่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  โอเคปรบมือให้น้องเขาหน่อย ฐาน ทั้งหมด รู้สึกว่าจะประมาณสักสิบสามฐาน ในสิบสามฐานนั้นแบ่งตามกันที่ตามเรื่องชาดกคือสิบสามกัน ผู้กำกับแต่ละฐานทั้งสิบสามฐานจะมีเรื่องย่อแต่ละตอนของพระเวสสันดรชาดก ลูกเสือต้องไปทำอะไรต้องไปฟังจากผู้กำกับผู้กำกับจะให้เรียนรู้โดยวิธีการไหนเช่นอ่านให้กันฟังผู้กำกับก็บอกว่ามีโทรศัพท์ไหมเปิด ยูทูบ เข้าไปดู นั่งล้อมวงกันดู ก็ได้ นะอ่านให้ฟังก็ได้ให้ดูก็ได้หรือผู้กำกับบางคนเนี่ยเล่าให้ฟังก็ได้ สิ่งที่พวกเธอต้องทำคืออะไรหนึ่งแต่ละกลุ่มย่อยสิบสามกลุ่มนี้จะต้อง ดูว่าแต่ละกันมีตัวละครอะไรบ้าง และสาระสำคัญมีอะไรบ้าง ตัวละครสำคัญคือ หนึ่งหลักพระเวสสันดรกับมัทรีสองกัณหากับชาลีสามชูชก แต่ตัวที่ทำให้เกิดเรื่อง คือใครเป็นเพราะใครสาวสวยคนหนึ่งจะเป็นคนทำให้เกิดเรื่อง และพอเรียนรู้เสร็จมารอบกองไฟ เธอก็ต้องถ่ายทอดสิ่งที่เธอได้เรียนรู้เป็น บทบาทสมมุติหรือละครให้พวกครูฟังให้พวกครูดูเหมือนกัน ทำไมถึงไม่ให้เตรียมการละครก่อน การซ้อมแสดงละครเพราะมันมีจุดประสงค์ว่าเธอจะต้องถ่ายทอดสิ่งที่เธอเรียนรู้กลายเป็นทั้งบทบาทสมมุติ ลงมือปฏิบัติจริงตามประเพณีก็ทำจะเรียนสาระก็จะให้เรียน นะครับแสดงบทบาทสมมุติก็จะให้แสดงวาดภาพก็จะให้วาดมีวาดภาพอีกนะ แต่ละกันที่ได้อีกสามกันนี่ กันไหนจะวาดภาพกันของตัวเองสวยมากที่สุด มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ได้โชคดีมีสง่าราศี จี้จุดมังกรทอง มาเร็ว แล้วหาคู่ต่อไป ใครแพ้ตั้งแต่รอบแรกแล้ว ไม่ขาก็เบอร์เด็ดทุก อาเตรียมตัวรอบที่สองมังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ใครโชคดีมีสง่าราศี จี้จุดมังกรทอง เอาไป มา เตรียมตัว มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปีในแอกไม่เต้นใครได้ใครจะโชคดีมีสง่าราศี นี่จุดมังกรทอง ไหนใครเป็นผู้ชนะมาตลอดทีนี้ อะไรอะไรเหรอยอมกันไม่ได้ใช่ไหมทีมนี้ใช่ไหม โอเคเตรียมตัว มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ใครจะโชคดีมีสง่าราศี นี่จุดมังก ตัวไหนทีนี้ตัวไหนเหลือกี่ตัว เหลือกี่ตัว เธอ เหลือกี่ตัว เหลือกี่ตัวครับมังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ไปได้ผู้ชายกระโถกดีมีสง่าราศี ที่สุดมังกรทอง แพ้ ใช่ไหมแพ้เหรอรอบนี้ เออ เออนี่ตัวที่หนึ่งอยู่ใกล้ใช่ไหมตัวที่สองเกมใช่ไหมตัวที่สามอยู่ไหน ตัวที่สี่ล่ะ เฮ้ย มีสามตัวเหรอ ฮะ ตัวที่สามแบ่งครึ่ง ไหนยัง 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 ได้นะดูสิว่า งูตัวไหนจะแข็งแรงเตรียมตัว มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ไปได้ผู้ชายกระโชกเดียมีสง่าราศี ที่สุดมังกรทอง ทองทองทอง ไปเลยไปเลย โทรศัพท์ใครล่ะ หนึ่งสองสามมังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ไปได้ชายกระโชกดีมีสง่าราศี ที่สุดมังกรทอง เขาจะเอาโทรทัศน์ให้เธอดูนะครับ กันที่สอง
ผู้โป่งปั้น
นี่เราอยู่ฐานที่สิบครับ กันที่สิบ
ฐานที่อะไรไม่รู้ ฉันไม่เข้าใจสักอย่าง
กันนะ กันนะซุปโป
<laughs> นี่เป็นเรื่องพระเวสสันดร เย่ นั่นเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับ นั่นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
กันนิการ
ข้าวข้าวยังไม่ได้กินครับข้าว หิวข้าวมากเลย